ข้อแนะนำการใช้ฟ้าทะลายโจรกับปัญหาโรคอาการคล้ายหวัด และไม่แน่ใจว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่ หนึ่ง สำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บคอ ไอมีเสมหะ หรือมีไข้ หรืออาจไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รู้รสและยังไม่แน่ใจว่าตัวเองป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า มีทางเลือกดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หากมียาขาวตามศิลาจารึก หาได้จากคลินิก หรือสหคลินิกที่มีแพทย์แผนไทย ให้ใช้ฟ้าทะลายโจรหากทำจากใบ ให้ใช้ สี่ เม็ดต่อมื้อ สาม มื้อ และยาขาวผสมน้ำอุณหภูมิห้อง ดื่มพร้อมกันทั้ง สาม มื้อ หากอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนในวันที่สองให้รู้ว่ามาถูกทาง ให้รับประทานต่อจนครบ ห้า วัน จากการรวบรวมข้อมูลทางคลินิก พบว่าได้ผลดีมากในวิธีการนี้ หนึ่งจุดสอง หากไม่มียาขาว และฟ้าทะลายโจรที่ไม่ทราบว่าทำจากใบหรือไม่ ให้เริ่มต้นฟ้าทะลายโจร สี่ เม็ดต่อครั้ง สี่ ครั้งต่อวัน หากวันที่สามยังดีขึ้นอย่างชัดเจน ให้รับประทานต่อจนครบ ห้า วัน หากยังไม่ดีขึ้นบ้างเลยในวันที่สามให้เพิ่มปริมาณเป็น สาม เท่า คือ สี่สิบแปด เม็ดต่อวัน มีความหมายว่าฟ้าทะลายโจรยี่ห้อนั้นมีส่วนผสมไม่ใช่เฉพาะใบทำให้ตัวยาน้อย หรือการปลูกและอายุไม่ได้มาตรฐานดีพอ หรือไม่ก็แปลว่าอาจเสี่ยงเป็นโควิด สิบเก้า สอง ถ้าทั้งสองวิธีข้างต้นไม่ดีขึ้น หรืออาการรุนแรงอย่างชัดเจน ตั้งแต่วันแรกหรือวันที่สองให้ไปพบแพทย์ สาม หากไปตรวจพบแพทย์ตั้งแต่แรก พบติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีอาการไม่มาก หรือแพทย์ให้กลับไปกักตัวที่บ้าน หรือกักตัวในโรงพยาบาลสนาม หรือในโรงพยาบาล ให้ผู้ป่วยสอบถามขอใช้ฟ้าทะลายโจร และให้ใช้ในแนวทางข้อหนึ่ง หรือหากไม่มียาขาวเลย ให้ใช้ฟ้าทะลายโจรที่ทำจากใบรวมไม่เกิน สิบหก เม็ดต่อวัน และหากฟ้าทะลายโจรที่ไม่ทราบว่าทำจากใบอย่างเดียวหรือไม่ให้เริ่มใช้ที่ สี่สิบแปด เม็ดต่อวัน หรือหากมีแบบสารสกัดให้ดูฉลาก ก็ให้คำนวณให้ได้สารแอนโดรอกราโฟไลไอ ให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ด้วยความปรารถนาดี ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ และเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิต สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่